ค่ะแม่น้อยโพงามนะคะ ก็เราอายุมากแล้วเนาะก็สนใจตัวเอง ผู้ใหญ่เราแล้วอายุ 60 กว่าแล้วเนาะแม่น้อยก็60 66 แล้ว10 ปีนี้เพราะรู้สึกตอนที่มาทำ63 อยู่ที่นี่มาไปมาหาสู่กับคุณหมอนี่ประมาณปีกับ2 ปีนี่นะ เกือบ3 ปีนี่ได้นะ ฟันเฟิร์นเนี่ยโอ้โหสะอาดสะอ้านไปกองถ่ายแต่เขามีระยะด้วยนะคะเขารู้จักว่าแม่น้อยต้องพูดแม่น้อยจะต้องไปถ่ายทำบางครั้งเนี่ย ละครเรื่องหนึ่ง8 เดือนถึงจะจบบางครั้งเราก็ต้องรอจนกระทั่งถึงว่าต้องให้ครบกำหนดก่อนเพราะคุณหมอก็บอกว่า ถอดไว้ก่อนแล้วจะใส่ฟันปลอมซึ่งไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่า ถอดแล้วเราจะต้องไปหลอไปอะไรคุณหมอทำฟันปลอมใส่ให้แล้วฟันปลอมเหมือนฟันจริงเลยค่ะเนี่ยอย่างนี้เหลืออีกซี่หนึ่งซึ่ง3 ปีเนี่ยไม่ถอดเลยไม่ทราบว่ามันแน่นในขนาดนั้นคุณหมอยังพูดเลยบอกแม่น้อยทำไมมันไม่หลุดเลยเนี่ยอันนี้ของแม่ปลอมนะที่นี้ค่ะเนี่ยที่นี้ปลอมนะคะยังไม่หลุดเลยยังจะเข้าจะปีที่3นี่นะคุณหมอก็บอกว่านี่คุณหมอไม่ต้องทำกันไม่ได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวอายุมากขึ้นมาแล้วแล้วแบบเหงือกมันยู่เข้ามาแล้วมันต้องยังไงก็ต้องทำเข้าไปขยันมากดูแลเอาใจใส่ ตั้งแต่แม่มาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็รักษาฟันดีทำไมมีกลิ่นปาก มันไม่เกี่ยวกับว่าฟันผุหรือฟันเป็นแมงหรือฟันเป็นรูมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับหินปูนนะหินปูนเกาะเยอะก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะมันก็ทำให้ฟันร่นฟันเนื้อฟันมันลุ่ยลงไปแล้วก็มันไม่สามารถจะจับฟันเราได้นั่นแหละคือก่อเกิดของความที่จะต้องหลุดง่ายๆเพราะฉะนั้นถามว่าน้อยทำไมเข้าใจเยอะเพราะว่าน้อยมาอยู่ มาคลุกคลีอยู่ที่นี่มันปี 2-3 ปีมาบางทีก็นึกสนุกก็ทำกับข้าวมาทานกับคุณหมอคุณหมอน่ารักกันทุกคนทุกคนแล้วชมแม่ทำโน่นนี่อร่อยแล้วเราก็บอกว่าแล้วคุณแม่เคี้ยวไก่เคี้ยวได้สบายนะฮะก็ทำอาหารที่แบบซึ่งเคี้ยวเคี้ยวทั้งนั้นเพราะว่าที่บ้านหรือทำร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องชิมต้องเอาใจใส่บางครั้งไปเจอผู้ใหญ่บอกคุณน้อยฟันสวยมากบอกอายุ60กว่าแล้วฟันยังสวยคุณเดี๋ยวถ้าพี่บอกตรงๆเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อข้างหลังเนี่ยปลอมหมดเลยนะคะก็เป็นฟันรากฟันเทียมแน่นดีขนาดนี้คุณน้อยดูไม่รู้เลยขอโทษนะ อ้าปากให้ดูฟันจะเรียงกันหมดเลยค่ะเป็นเม็ดข้าวโพดเลยเขาทำแบบดีมาก ตั้งแต่แม่ทำไปแม่มั่นใจมาก แม่ไปกองถ่ายแม่ไม่เคยถามเด็กอีกเลยเพราะเด็กๆไม่ได้พูดเลยว่าตรงนั้นมีกลิ่นตรงนี้มีกลิ่นเรายังได้กลิ่นคนอื่นแต่เราก็ไม่กล้าพูดแล้วก็เพียงแต่บอกถ้าสนใจหรืออะไรเงี้ยอยากจะบอกผู้ใหญ่ที่รุ่นเดียวกับเราเนี่ยมาเลย Bangkok Smile นะคะไงก็ขอเชิญนะคะที่นี่สะดวกสบายและก็สะอาดพนักงานต้อนรับเป็นอย่างดีเอาใจใส่ดูแลประคบประหงมประคองประเคิงเข้ารีบเข้าอะไรเรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงคุณพ่อคุณแม่ของคุณเลยมาที่ Bangkok Smile ค่ะ คุณหมอเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมาดูแลฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะส่งไปตรงโน้นแม้แต่วัดฟันคุณเชื่อไหมว่าไม่ใช่คุณหมอเจี๊ยบทำคนเดียววัดฟันคุณหมอต้องมาดูสีซึ่งให้มันเข้ากันกับของเก่าของเราแล้วขาวไปก็นางก็ไม่ยอมค่ะทำเสร็จแล้วพอมาเทียบกับฟันแม่อุ้ยมันไม่เข้าสีฟันแม่ต้องนัดคุณแม่มาอีกเดือนอีก เธอยอมถึงขนาดนี้นะความเสียเวลาของเธอเพื่อเอาใจใส่ความละเอียดอ่อนของที่แบบมันจนคำพูดของคนทั่วไปบอกว่า ไม่เชื่อว่าแม่เป็นฟันปลอมเป็นฟันนั่นไม่มีใครเชื่อซึ่งมันเนื้อเดียวกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมอเจี๊ยบก็คอยจะดูบอกคุณแม่เดี๋ยวหนูเอาหินปูนออกให้หน่อยนะเพราะว่ามันมีติดหน่อยอะไรเงี้ยนิดนึงเธอก็ไม่ได้เธอเห็นแล้วเธอก็เอาออกหมดเธอเป็นคนที่แบบก็บอกตามตรงก็ยังชมเธอบอกว่าเนี่ยแสดงว่าเป็นแม่บ้านเป็นอย่างดีละเอียดอ่อนขนาดนี้รับรองว่าคุณสามีรักน่าดูเลยนะเนี่ย <laughs> คุณกันเจี๊ยบบอกคุณแม่ก็หนูเรามีลูก2 คนเขาบอกเงี้ยหนูก็แบบห่วงทั้งคุณสามีทั้งคุณลูกเลยทุกๆคนเลยลูกหนูเนี่ยมีฟันตั้งแต่เล็กไม่เคยนั่นเลยนะเขาฟันก็สวยมากอ้าวก็คุณแม่เป็นแพทย์ทันตแพทย์ทำไมจะลูกไม่สวยได้ไงฟันสามีก็ดูแลหมดเพราะฉะนั้นแล้วเราได้หมอเหมือนญาติของเราอย่างเงี้ยคุณคิดดูสิคะว่าเราจะปลอดภัยแล้วเราจะดีขนาดไหน
สำหรับเคสแม่น้อยเนี่ยคะถือว่าเป็นเคสที่ มีความซับซ้อนนะคะเพราะแม่น้อยมีหลายปัญหานะคะแต่เนื่องจากว่าเรามีทีมแพทย์เฉพาะทางหลายด้านนะคะแล้วก็เริ่มทำการรักษาแม่น้อยตามปัญหาที่เกิดนะคะเริ่มจากรักษาอาการที่เกิดขึ้นซะก่อนปวดฟันก็รักษารากฟันนะคะเป็นโรคเหงือกก็รักษาโรคเหงือกแล้วก็ทำครอบฟันคือเพื่อพยายามจะบูรณะฟันที่มีอยู่ให้ใช้งานได้ดีค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมอก็มาแก้ปัญหาหลักๆของแม่น้อยก็คือการที่สูญเสียฟันไปแล้วก็ฝังรากเทียมเข้าไปทดแทนนะคะเพื่อทำให้มีพื้นที่ในการเคี้ยวอาหารที่เพียงพอในฟันหลัง หลังจากที่เราทำฟันหลังเสร็จนะคะเราก็มาเริ่มดูเรื่องความสวยงามของฟันหน้านะคะเนื่องจากแม่น้อยเนี่ยเป็นคนนอนกัดฟันเพราะฉะนั้นฟันหน้าก็จะบิ่นหรือว่าบางขึ้นนะคะหรือว่าครอบฟันเก่าที่เก่าแล้วไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนนะคะทำครอบไปหลายซี่ก็พอเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยแม่น้อยก็เคี้ยวได้ยิ้มสวยค่ะ
เพราะฉะนั้นทำฟันไว้ดีที่สุดจะกินจะอยู่ไว้ก็ไม่ลำบาก ไม่ต้องห่วงมาที่นี่นะคะ Bangkok Smile หมอเจี๊ยบค่ะ